สวัสดีครับผมทนายวีรยุทธครับตั้งผู้จัดการมรดกใช้เอกสารอะไรบ้างและมีขั้นตอนอย่างไรตั้งผู้จัดการมรดกใช้เอกสารก็คือมรณบัตรของผู้ตายนะครับทะเบียนบ้านของเจ้ามรดกผู้ตายนะครับใบเปลี่ยนชื่อของเจ้ามรดกถ้ามีนะครับแล้วก็มีบัญชีเครือญาติที่แสดงถึงพ่อแม่ผู้ตายชื่ออะไรลูกของผู้ตายมีกี่คนนะครับหนังสือยินยอมจากลูกผู้ตายทุกคนนะครับว่าไม่คัดค้านในการขอให้ตัวแทนคนใดคนหนึ่งเป็นผู้จัดการมรดกของผู้ตายนะครับ แล้วก็บัตรประชาชนทะเบียนบ้านของทายาทนะครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเอกสารทรัพย์มรดกเช่นโฉนดที่ดินนะครับบัญชีเงินฝากธนาคารไปปรับเล่มมาให้เรียบร้อยให้เป็นปัจจุบันที่สุดถ้าที่ดินติด อยู่กับธนาคารต้องไปรับรองจากสำนักงานที่ดินมาก่อนโดยเจ้าหน้าที่ และนะครับถ้าเกิดเป็นเอกสารรายการ จดทะเบียนรถเช่าซื้ออยู่นะครับก็ต้องมีการรับรองจากธนาคารมานะครับหรือใช้สัญญาเช่าซื้อแนบมาให้ทนายด้วยปรึกษาว่าจ้างทนายวีรยุทธในการขอตั้งผู้จัดการมรดกนะครับทนายจะมีการชี้แจงนะครับให้ชำระมัดจำทนายจะส่งเอกสารให้ดูในไลน์นะครับท่านเรียกเอกสารมานะครับเมื่อเอกสารครบก็ติดต่อทนายวีรยุทธได้เลยนะครับแล้วก็ทนายก็จะแจ้งวันนัดที่ศาลนะครับแล้วก็เตรียมตัวจริงมาที่ศาลนะครับในวันที่ศาลนัดนั่นเองนะครับใช้เวลาประมาณ 1-2 เดือนปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายโทรศัพท์หรือส่งข้อความในไลน์สวัสดีครับ